สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแจก ID บ้านนะคะ อย่างแรกเราก็ขี่รถไปก่อนนะคะ ขี่ไปเลยเรื่อยๆ แล้วก็จะลงจากรถก่อน แล้วก็กดตรงที่ใส่ ID แล้วก็กดใส่ ID แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ ID นะคะ เราก็จะไปหาบ้านที่เราต้องการที่จะแจก แล้วก็เลือกไปเรื่อยๆเลย เมื่อเราเจออันที่จะแจกแล้ว เราก็จะกดเลย แล้วมันก็จะดาวน์โหลด แล้วก็รอมันดาวน์โหลด เมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะมีลูกศรขึ้นนะคะ แล้วก็เดินตามลูกศรไปเลย ก็เดินไปเรื่อยๆ เห็นบ้านแล้วใช่ไหม นี่ไงบ้าน สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แนวโมเดิร์นนะคะ โมเดิร์นสีขาวดำแบบคุมโทน เราจะพาไปดูข้างในบ้านกัน ข้างในบ้านก็จะมีห้องครัว มีที่นั่งดูทีวีนะ ดูดิห้องครัว ฝาชีน่ารักมาก ขึ้นไปชั้น2กันต่อ ส่วนตัวชั้น2ก็จะเป็นพวกห้องนอน ผ้าห่ม ที่เลี้ยงแมว ตู้หนังสือ ดูโต๊ะทำงานน่ารักจังเลย แล้วก็จะเขียน รู้สึกว่ามุมนี้น่ารักสุดแล้ว บ้านหลังนี้ก็น่ารัก 10 เต็ม 10เราให้ประมาณ 8ละกัน ก็สวย ต่อไปเราจะไปบ้านแจกบ้านหลังที่2ต่อ เมื่อเรากดต่อไปก็กดใส่ ID อีกรอบ แล้วก็เลือกสิ่งที่เราจะแจก เลื่อนไปเรื่อยๆ เมื่อเจอสิ่งที่เราแจกก็กดดาวน์โหลดเลย กดดาวน์โหลดแล้วก็รอมัน เมื่อมันมามันก็จะมีลูกศรเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นเมืองญี่ปุ่น มันก็จะเป็นเมืองใหญ่ๆ ดีก็สวยมากนะคะ ก็จะมีทางด่วน สะพานลอย ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปไอดีที่3เลย ก็จะเป็นแนวบ้านแบบมินิมอลโมเดิร์นอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีขาวเทานะคะ คุมโทนอีกแล้ว นี่ค่ะก็สวยมาก เราจะพาเข้าไปดูข้างในกันเลย ไปเลยกันไปดูข้างในกันเลยค่ะ เดินเข้าไปก็จะมีทีวีให้ดู โซฟา ห้องครัวนะคะ อันนี้โรงจอดรถ บ้านนี้น่ารักมาก ห้องหุงข้าว มินิมอลเวอร์ ขึ้นไปชั้น2เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เจอกับทีวีอีกแล้วนะคะ เราก็จะไปห้องน้ำ ห้องน้ำเล็กมาก บ้านห้องนี้ก็จะเป็นสีขาว เหมาะกับผู้หญิงอยู่นะคะ น่ารักค่ะ แล้วเราก็จะไปห้องต่อไปกัน เหลือห้องสุดท้าย ก็จะเป็นห้องแรก อ้าว อันนี้เหมาะกับผู้ชายอยู่นะคะ เป็นโทนดำๆ อาจจะมีผ้าห่มด้วย เราก็จะลงไปข้างล่างกัน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดหัวใจ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ